วัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขสมหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีนี้นะครับผมก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมกันดีกว่านะครับนำมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ Three of Swords หรือว่าไพ่สามดาบจะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับพลั้งมือทำร้ายคนที่เขารักไปอ่ะโดยที่ไม่ตั้งใจแต่เหมือนกับคนที่เขารักเนี่ยกลับไปห่วงอีกคนหนึ่งมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เหมือนกับชาวสิงห์ในท่านเนี่ยคุณคงเหมือนกับรู้สึกเจ็บปวดเสียใจที่คนรักของคุณเนี่ยอาจจะเข้าใจคุณผิดอาจจะเห็นภาพของคนรักของเราเนี่ยไปรักคนอื่นไปห่วงใยคนอื่นหรืออยู่เคียงข้างคนอื่นมากกว่าทั้งที่อ้อมกอดอันนั้นเนี่ยมันเคยเป็นของเรานะครับทั้งที่ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันเคยมีเราอยู่ข้างเขาอะแต่วันนี้เหมือนกับเราทำอะไรไปก็ผิดหมด เพราะฉะนั้นใครรู้สึกตอนนี้ไหมครับว่าเรารู้สึกเจ็บปวดเสียใจกับความรักที่เหมือนกับตอนนี้อาจจะเห็นคนรักเราเนี่ยไปอยู่กับคนอื่นนะครับหรืออาจจะเหมือนกับ เห็นว่าคนรักของเราเนี่ยนะครับมองว่าเราทำอะไรก็ผิดทำอะไรไปก็ร้ายกาจนะครับทำอะไรไปก็ไม่ดีทุกอย่างกลับไปรักอีกคนนึงมากกว่ากลับไปแคร์คนนึงมากกว่าทั้งที่ตัวเราเองก็เปื้อนเปื้อนไปด้วยแผลเห็นไหมครับเปื้อนเปื้อนไปด้วยแผลเปื้อนเปื้อนไปด้วยเลือดเจ็บปวดเสียใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไพ่สามดาบใบนี้บอกชาวสิงห์ในท่านว่าใครหลายคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับผ่านความเจ็บปวดมาผ่านความเสียใจมาหรือตอนนี้อาจอยู่ในปัญหาความรักนะครับที่เหมือนกับยังมองเห็นคนที่เรารักเนี่ยไปอยู่คนอื่นอยู่เลยแล้วเหมือนกับเขามองว่าเราเนี่ยไปทำร้ายเขาแล้วมองว่าเราเนี่ยทำผิดทำไม่ดีกับเขาไป เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวสิงห์ในท่านว่าคุณคงรู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะครับที่เหมือนกับเห็นคนที่เรารักเนี่ยไปห่วงคนอื่นมากกว่าไปแคร์คนอื่นมากกว่าไปรักคนอื่นมากกว่าทั้งที่เราก็เจ็บเหมือนกันทั้งที่เราก็ต่อสู้เพื่อเขาเหมือนกันแต่เขาบอกกับมองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเคยพยายามต่อสู้พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่สร้างปัญหาให้กับเขากับคนที่เขารักหรือคนที่เขาเลือกนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่บอกชาวสิงห์ในท่านว่าอาจจะอยู่ในความรักสามเศร้าปัญหาเรื่องความรักนะครับหรือความไม่เข้าใจกันซึ่งเราเห็นว่าเขาอาจจะไปแคร์คนอื่นเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ดีเขาอาจจะมองว่าคุณผิดแต่สิ่งที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยท่านทำเนี่ยมีไพ่ใบต่อมานะครับคือ Eight of Swords หรือไพ่หนึ่งดาบใครหลายคนตั้งเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงเดือนมกราคมปีนี้คุณคงบอกตัวเองแล้วว่าที่เราทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อจะพยายามรักษาความรักอะ แต่เห็นไหมครับยิ่งทำไปเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเจ็บปวดจนบอกตัวเองว่าเนี่ยหนึ่งดาบอะ Eight of Swords คือยอมตัดใจยอมเจ็บปวดเนี่ยนะครับเพื่อให้ความรักครั้งนี้มันเหมือนกับทำเพื่อคนที่เรารักอะแม้ตัวเองจะต้องเจ็บปวดแม้ตัวเองจะเหมือนกับดอกไม้อะทำสิ่งดีกับเขาแต่เขากลับทำร้ายเราทำสิ่งดีกับเขาแต่เขากลับมองว่าเราไม่ดีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งดาบใบนี้บอกชาวสิงห์เนี่ยท่านว่า ในปีนี้หรือในเดือนมกราคมเนี่ยเริ่มต้นเนี้ยคุณรู้สึกเหมือนกับเราพยายามต่อสู้เพื่อคนที่เรารักเต็มที่แล้ว นะครับเราพยายามต่อสู้เพื่อเขามาตลอดพยายามทำเพื่อความหวังดี พยายามต่อสู้เพื่อความรักแต่เหมือนกับดาบที่จับมาเนี่ยมันเป็นดาบที่เขาทำร้ายเราอะทำลายความรักของเราอะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับคนนึงอยากจะรัก อีกคนนึงอยากจะตามหาอีกคนนึงอยากจะพยายามวิ่งไล่ตาม แต่อีกคนนึงกลับตัดความรักกลับตัดเราทิ้งออกมากลับมองว่าเราไม่ดีกลับไม่ต้องการเรา เพราะฉะนั้นหนึ่งดาบใบนี้บอกชาวราศีในท่านว่าเหมือนกับคุณยอมตัดใจอะนะครับแม้กระทั่งเจ็บปวดแม้กระทั่งเสียใจ คุณยอมตัดใจยอมปล่อยเขาไป เพื่อที่จะเหมือนกับอะไรครับ เพื่อเพราะว่าเราเคยสู้แล้วไง เพราะว่าเราเคยสู้เคยทำทุกอย่างเพื่อเขานะครับ เคยต่อสู้เพื่อเขา แต่เหมือนกับทุกอย่างที่เราทำลงไปเนี่ยเหมือนกับทำให้เขารู้สึกว่าเราสร้างปัญหา นะครับ หรือเขาอาจจะไปกอดคนอื่นแล้วก็ได้ หรือเขาจะไปมีความสุขกับคนที่เขารักแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งดาบใบนี้เหมือนกับคุณยอมตัดใจแล้วกับการที่คุณต่อสู้เพื่อเขามาตลอดกับปีที่ผ่านๆมา หรือในเดือนที่ผ่านมาหรือตอนนี้ก็ตามนะครับใครหลายคนจะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งไพ่หนึ่งดาบบอกว่าคุณเริ่มแล้ว เริ่มที่จะมองปล่อยเขาไปแล้ว เพราะเหมือนกับไม่ไปไม่ตัดใจต่อให้เราไม่อยากจะไปเนี่ย มันก็ไม่เหลือที่ให้เรายืนเห็นไหมครับ มันเหมือนกับไพ่สามดาบต่อให้ตัวคุณไม่อยากจะไปบอกตัวเองไม่อยากจะตัดใจ มันก็เหมือนกับเรายืนทำไมตรงนี้ นะครับ มันก็ไม่ใช่ที่ของเรา มันไม่ใช่ที่ที่เรายืนอีกต่อไปอะนะครับ เพราะเขาอาจจะไปกอดคนนั้นเขาจะไปมีความสุขคนที่เขาเลือกหรือคนที่เขาต้องการเนี่ย แต่ไพ่ใบต่อมาครับ ใครรู้สึกแบบนี้ไหมว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเคยบอกว่ารักเรา เพราะไพ่คิงถือเหรียญเข้ามาเห็นไหมครับ พระราชาถือเหรียญน่ะเขาเป็นคนหนึ่งที่นั่งรอเราเสมอ นั่งรอเราหยิบเหรียญหยิบทองหยิบสิ่งดีมาให้กับเราอ่ะ เขาจำได้หรือเปล่าเราเคยบอกว่ารักเรา เขาจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันที่ตรงไหน เพราะฉะนั้นไพ่สามดาบหนึ่งดาบนะครับ แล้วก็คิงถือเหรียญเข้ามาเนี่ย King of Pentacles เนี่ย ชาวราศีสิงห์หลายท่านคงอยากจะบอกคนที่คุณรักนะครับว่าหรือรู้สึกกับคนที่เรารักว่าครั้งหนึ่งเธอจำได้หรือเปล่า ว่าเธอเคยรักกันที่ตรงไหน เธอเคยบอกว่ารักกันที่เราเป็นแบบนี้ รักชาวราศีสิงห์ที่เป็นแบบนี้นะครับ ไพ่คิงถือเหรียญหมายความว่าเขาเคยเป็นคนดี เป็นคนที่รักเรา เป็นคนที่มั่นคงจริงจังกับเรา เป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อเราเห็นไหมครับ เป็นคนที่รักเราในแบบที่เราเป็นน่ะ แต่วันนี้เราอยากจะถามเขาว่าคนคนนั้นเนี่ยนะครับยังรักเราอยู่หรือเปล่า ยังจำได้หรือเปล่าว่ารักเราเพราะอะไร ยังจำได้หรือเปล่าว่ารักชาวราศีสิงห์ที่ตรงไหน เพราะฉะนั้นคิงถือเหรียญหมายความว่าคนอยากจะบอกคุณนั่นแหละ อยากจะบอกคนที่คุณรักนั่นแหละว่า เขาเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับเขาให้เขาให้คุณเป็นคนไม่ดีเขาทำร้ายคุณหรือเลิกกับคุณไปเนี่ยเพราะหัวใจของเขาไม่เหมือนเดิมนะครับหรือว่าเพราะว่าเราเนี่ยไม่ดีกันแน่ นะครับเขาอาจจะมีเหตุผลตั้งหลายแบบที่บอกเราแต่ความจริงเหตุผลอาจจะเป็นข้อเดียวคือไพ่ขึ้นมาครับ Eight of Swords หรือหนึ่งดาบก็แค่ไม่รักกันแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีมือเหตุผลเป็นพันเหตุผลที่จะบอกลาบอกเลิกนะครับหรือทิ้งคุณไปหรือมองว่าคุณไม่ดี นะครับจะมีปัญหาทะเลาะอะไรกันก็ตามแต่ไพ่หนึ่งดาบหมายความว่าเขาแอบจะทำร้ายคุณเนี่ยก็แค่ไม่ต้องการหัวใจแล้วก็แค่ไม่ต้องการดอกไม้ก็แค่ไม่รักกันแค่นั้นเองอะเพราะฉะนั้นไพ่คิงถือเหรียญหมายความว่าเขาเคยรักคุณมาก่อนนะคนคนนี้เคยมั่นคงเคยจริงจังเคยสัญญาเคยบอกว่าจะรักเราไปตลอด เพราะฉะนั้นคิงถือเหรียญหมายความว่าคุณก็จะบอกเขาแค่นั้นเองแหละว่าเขาเคยเป็นคนแบบนี้กับเรา เขาจำได้หรือเปล่าว่าเขารักเราเพราะอะไรจำได้หรือเปล่าว่ารักเราที่ตรงไหน นะครับเราก็อยากจะบอกเขาเหมือนกันนะว่าที่เราที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาอะหัวหัวใจของเขาเนี่ยไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับไพ่ใบต่อมานะครับเป็นการทำนายชาวราศีสิงห์ตั้งแต่คนที่ผ่านเหตุการณ์นี้มาถ้าใครเลิกลาคนรักกันไปเพิ่งเลิกกันไปไม่เกินสามเดือนถึงหนึ่งปีผมขอตอบเลยว่ามีไพ่ขึ้นมาคือ Hierophant นะครับ ถ้าใครเลิกราคนรักกันไปไม่เกินสามเดือนถึงหนึ่งปีไพ่ Hierophant ใบนี้บอกว่าสิ่งที่คุณถือไว้ในมือเนี่ยมันคือดอกไม้ นะครับ Hierophant หมายความว่าความดีงามเห็นนักบวชไหมครับที่เขายืนอยู่แล้วเชื่อมั่นว่าแต่ศรัทธาอะไรเงี้ยความดีงามความเชื่อมั่นความสวยงามเนี่ยมันยังอยู่ในมือเขาอยู่เลยเพราะฉะนั้นขอตอบเลยว่าชาวสิงห์ในท่านคุณอาจจะมองว่าคนรักของคุณตอนนี้นะครับใครที่เลิกกันไปไม่เกินสามเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยนะครับเขาอาจจะทำร้ายคุณไปเขาอาจจะไปอยู่คนอื่นเขาอาจจะไปเหมือนกับทิ้งคุณไปหรือไม่รักคุณแล้วหรือเหมือนกับแค่ไม่รักกันแค่นั้นเองอะนะครับหรืออาจจะเลือกคนอื่นมากกว่าแต่เห็นไหมครับว่าสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยไพ่ขึ้นมาคือ Hierophant น่ะขอตอบเลยว่าชาวราศีในท่านคนรักของคุณเนี่ยเขารู้นะว่าคุณเป็นคนดีแค่ไหนตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยเคยทิ้งสิ่งดีๆเคยทำสิ่งดีกับเขามาตั้งมากมายอะต่อให้คุณอาจจะทำสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่เลวร้ายหรืออาจจะทำให้เขาเลิกลาคุณไปมองว่าคุณไม่ดีไงก็ตามนะแต่ตอนนี้ Hierophant ครับผมขอตอบเลยว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นเขารู้แล้วว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยท่านเนี่ยยังเป็นคนรักเป็นคนที่เคยดูแลเคยห่วงใยเคยทำสิ่งดีๆกับเขามาตลอดและคุณยังเชื่อมั่นในศรัทธาหรือเชื่อมั่นในคำสัญญาอยู่เลยเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะเหมือนกับรู้สึกว่ายังรักยังผูกพัน นะครับยังห่วงใยเขาอยู่เลยทั้งที่เขาทำร้ายเราทั้งที่เขาทิ้งเราไปทั้งที่เขาเหมือนกับตัดเราออกไปไล่เราออกไปนะครับหรือเลิกลากันไปเกินหนึ่งปีหรือสามเดือนก็ตามแต่คุณยังคง ทิ้งสิ่งที่มีค่าทิ้งสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักอะ และใครหลายคนเนี่ยยังเชื่ออยู่เลยนะว่าคนรักของเราเนี่ยจะกลับมาเลือกเราจะกลับมาหาเราอะ เพราะเขาเคยสัญญาครับ คิงถือเหรียญกับ Hierophant เพราะฉะนั้นไพ่ใบสองใบนี้ขอทำนายเลยว่าเขาอาจจะเคยสัญญาว่าเขาจะกลับมาหาคุณเขาอาจจะเคยสัญญานะครับว่าเขาจะกลับมาหรือจะกลับมารักเราหรือรักเราไปตลอดชีวิตหรือจะแต่งงานหรือวางแผนสร้างครอบครัวหรือใครหลายคนเป็นแบบนั้นแล้วนะกับเขาด้วยซ้ำ แต่เห็นไหมครับผมว่ามีแค่คุณท่านแหละมีแค่ชาวราศีเนี่ยท่านนั่นแหละนะครับที่เข้ามายืนอยู่ตรงนี้ที่ยังเชื่ออยู่ที่ยังไว้ใจที่ยังเชื่อในคำสัญญา แต่เห็นไหมครับหนึ่งดาบเข้ามา Hierophant ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หลายท่านเลยถ้าเกิดใครเลิกราคนรักกันไปเกินสามเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะรอแล้วอยากให้ปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับหนึ่งดาบกับ Hierophant ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้ขอทำนายเลยว่าชะตาของชาวราศีหลายท่านเนี่ยคุณจะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดเพราะคุณไม่ได้เป็นฝ่ายทิ้งเป็นฝ่ายทำร้ายเป็นฝ่ายที่อยากจะไปนะแต่คนรักของคุณต่างหากล่ะที่เอาดาบเนี่ยมาตัดหัวใจคุณมาทิ่มแทงหัวใจคุณมาทำร้ายจิตใจคุณ จนทำให้คุณออกมาเห็นกับทิ้งสิ่งดีๆไว้กับเขาเรียบร้อยแล้วคำว่ารักที่เคยให้คำว่าห่วงใยสิ่งดีๆต่างๆความสัญญาดอกไม้นะครับความรักทุกอย่างที่เราเคยให้ไปเนี่ยเราเหมือนกับเราทิ้งไว้ในหัวใจของเขาเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณก็เลยตัดใจยอมออกมาเนี่ยตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วจนถึงมกราคมตอนนี้ชาวราศีในท่านคือเริ่มตัดใจเริ่มออกมาแล้ว นะครับใครเลิกลาคนรักไปเกินสามเดือนถึงหนึ่งปีผมขอตอบเลยว่าคุณจะหลุดพ้นนะครับคุณจะออกมาได้จากความเจ็บปวด นะครับเพราะคุณเคยทำสิ่งดีๆไปแล้วเพราะคุณเชื่อมั่นในความรักเพราะคุณศรัทธาในความรัก ที่ทิ้งไว้ในหัวใจของเขาเรียบร้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมเนี่ยทำนายดวงชะตาของชาวราศีในท่านเลยว่าไพ่ขึ้นมาคือ Eight of Pentacles เป็นเดือนแห่งการมีความสุข เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ เป็นเดือนแห่งการที่มีหัวใจที่มีคุณค่ามากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นทำนายเลยครับว่าไพ่ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญเนี่ย ขอตอบว่านี่คือไพ่ของกรอบรูปเห็นไหมครับ มันเหมือนกับกรอบรูปแล้วมีภาพมีเหรียญที่มีค่าอยู่ตรงเนี้ยวางไว้ในกรอบเนี้ย เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีในท่านในเดือนมกราคมว่าคุณเริ่มมีคุณค่ามากขึ้นแล้ว คุณเริ่มเหมือนกับได้รับรางวัล ได้รับผลตอบแทน ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ใครที่เลิกลาคนรักกันไปนะครับ หรือมีปัญหาเนี่ย ขอตอบถ้าเกิดเลิกลากันไปไม่เกินสามเดือนถึงหนึ่งปี ขอตอบว่าคนรักของคุณจะกลับมาเข้าใจคุณ จะกลับมาเห็นคุณค่า คุณจะกลับมานึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้ เพราะชีวิตของคุณเหมือนกับอะไร เริ่มมีงาน เริ่มมีเงิน เริ่มมีโปรไฟล์ เริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มมีเสน่ห์นะครับ เริ่มมีเสน่ห์ เริ่มมีคุณค่าอยู่ตัวคุณเองอยู่แล้ว เหมือนคุณทำดีมาตลอด เหมือนคุณเชื่อมั่นในความรักมาตลอด นะครับ เหมือนคุณศรัทธาในความรักแท้มาตลอด เขาถึงกลับมาเพราะรักแท้ที่คุณทำเอาไว้ เพราะสิ่งดีๆ เพราะการช่วยเหลือ เพราะเรื่องเงินทอง เพราะโปรไฟล์ต่างๆที่คุณทำเอาไว้กับเขานั่นเอง แต่เห็นไหมครับ หนึ่งเหรียญกับ Hierophant น่ะ มันจะเป็นอีกแนวนึงว่าใครที่เลิกราคนรักไปเกินสามเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ย คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ออกมาเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น นะครับ กลับมาดูแลตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมาหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองแล้ว เริ่มทิ้งสิ่งดีๆไว้ในหัวใจเขานะครับ เริ่มทิ้งของที่มีค่าไว้ในหัวใจของเขาเรียบร้อยแล้ว เราไม่จำเป็นต้องกลับไปอีกแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้ชาวสิงห์ท่านในเดือนมกราคมเนี่ย เป็นเดือนแห่งการที่คุณตัดสินใจว่าเราจะเริ่มโฟกัสสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้ว เราจะเริ่มโฟกัสงานเงินการงาน กลับมามีคุณค่ากลับมามีความสุข จากที่คุณเคยรอเขามาเป็นปี สามเดือนถึงปีหนึ่งเนี่ย นะครับ คุณอาจตัดสินใจที่จะเหมือนกับ เดือนมกราเนี้ยเราขอเริ่มต้นใหม่ เราขอทำบุญ เราขอเชื่อมั่นในรักแท้ เราขอหาคู่แท้ นะครับ เก็บความเป็นทุกข์ เก็บความเสียใจ เก็บความผิดหวังที่มีเนี่ย มาเป็นแรงผลักดันให้คุณมีคุณค่ามากขึ้น มาโฟกัสเรื่องเงิน มาโฟกัสเรื่องคู่ชีวิต มาโฟกัสคนที่เขาอยากจะมีเราในชีวิต หรือการแต่งงาน หรือคู่แท้ นั่นเอง เพราะฉะนั้นขอทำนายเลยครับ ใครที่เลิกราคนรักกันไปเกินสามเดือนถึงหนึ่งปี แล้วอยากจะมาเริ่มต้นใหม่ อยากจะ move on นะ ขอทำนายว่าคุณจะเจอความสุขในปีนี้ คุณจะเจอความรักที่มีคุณค่านะครับ จากการอะไร จากหนึ่งเหรียญกับ Hierophant คุณจะพบเจอคู่รักที่เหมือนคนดีอ่ะ คนที่เข้ามาดูแลนะครับ คนที่เข้าเหมือนกับ ทำให้คุณมีคุณค่ามากขึ้นในชีวิต คนที่เชื่อมั่นเหมือนกัน คนที่เหมือนกับมาเติมเต็มความสุขมาช่วยเหลือดูแลนะครับ มาคอยเหมือนกับคอยพูดคอยปลอบนะครับ คอยให้คุณเข้าใจคุณเนี่ย จะอยู่ในความรักที่มันเป็นศีลธรรมที่ถูกต้องศีลธรรมที่ดีงามอะ มากกว่าการที่ถูกทำร้ายจิตใจเห็นไหมครับ มองว่าเราเป็นยักษ์ มองว่าเราเป็นมาร มองว่าเราไม่ดี แต่ทั้งที่เราก็ต่อสู้เพื่อเขา ทั้งที่เราทำเพื่อเขามาตลอด แต่เหมือนกับเราทำอะไรไปก็กลายเป็นเหมือนกับคนไม่ดีในสายตาเขาอะ เหมือนกับเราก็มีหัวใจนะ แต่หัวใจเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเราเป็นยักษ์เป็นมารเป็นทศกัณฐ์อะไรอย่างเงี้ย แต่เห็นไหมครับ ที่เราทำลงไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะรักผู้หญิงคนนี้ ก็รักผู้ชาย รักผู้ชายคนนี้แหละ ก็เพราะรักนางสีดานั่นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับ ทำนายเดือนมกราคมเลยว่า แปดไม้เท้าหรือ Eight of Wands ทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในท่านว่าถ้าเกิดเคยเลิกลาคนรักกันไปเนี่ย ไม่เกินสามเดือนถึงหนึ่งปี ขอตอบจะมีการกลับมาติดต่อทางโซเชียล อาจจะเป็นการปลดบล็อก อาจจะเป็นการติดต่อผ่านๆ อาจจะเป็นการเหมือนกับมองแอบมองแอบส่งกันทางโซเชียล ซึ่งเขายังแอบมองคุณอยู่เห็นไหมครับ เพียงแต่คุณไม่รู้แล้ว เพราะคุณอาจจะเหมือนกับ เป็นเหมือนกับผู้ชายคนนึงที่เอามือกุมหน้าแล้วอะเหมือนคุณไม่อยากจะรับรู้ปัญหาเหมือนคุณไม่อยากจะสนใจเขาแล้วเหมือนคุณตัดสินใจที่จะออกมาแล้วอะเขาถึงกลับมาเห็นสิ่งดีๆเขาเหมือนกับกลับมามองคุณกลับมาให้คุณติดต่อเขาได้กลับมาเปิดช่องทางติดต่อให้กับคุณน่ะ เพราะฉะนั้นทำนายเลยว่าถ้าเกิดใครเลิกลากันไปไม่เกินสามเดือนถึงหนึ่งปีคนรักเก่าของคุณเนี่ยนะครับหรือที่มีปัญหากันเนี่ยหรือนอกใจไปเนี่ยจะกลับมาในปีนี้ครับจะกลับมาในมกราคมในปีนี้ไม่เกินแปดเดือนนะครับกลับมาเพราะอะไรเพราะเหมือนกับเปิดช่องทางติดต่อแล้วกลับมาติดต่อก่อนกลับมา พบเจอแสงสว่างกลับมาเคลียร์ปัญหา นะครับเพราะเขาอาจจะไปไม่พ้นเขาอาจจะเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจ นะครับเหมือนกับที่เขาทำไว้กับคุณนั่นแหละเขาถึงกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเห็นคุณได้กลับมาเห็นสิ่งดีกับคุณได้แต่คุณเนี่ยเหมือนคนที่หมดแรงแล้วนั่นเอง ฉะนั้นไพ่แปดไม้เท้าเช่นกันครับใครที่เลิกลาคนรักกันไปและตัดสินใจจะ move on ขอตอบว่าคุณอาจจะเหมือนกับคนที่เหนื่อยมานานแล้ว นะครับจนตอนนี้เราเริ่มมองเห็นแสงสว่างแล้วเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆในชีวิตแล้วก็ตอบใจเลยนะกันว่าตอบไพ่เลยมีทำนายให้เลยนะกันว่าในเดือนมกราคมเนี่ยชาวราศีเนี่ยท่านคุณจะเจอความสุขเจอแสงสว่างเจอสิ่งดีๆอ่ะถ้าคุณไม่เคยเจ็บปวดถ้าคุณไม่เคยถูกทิ้งใครเจ็บปวดเสียใจร้องไห้หรือถูกทิ้งมานะครับหรือโสดอยู่เนี่ยหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยขอตอบในปีนี้คุณจะเจอความรักที่เหมือนกับสิ่งดีๆเข้ามาเห็นไหมครับเจอความสัมพันธ์ที่มันดีชัดเจนมั่นคงจริงจังพบเจอผู้ชายจากการติดต่อทางไกลการเดินทางหรือบุพเพสันนิวาสตอบแบบนี้เลยเพราะ Hierophant คือการทำบุญการร่วมบุญกันมานะครับ มาดูไพ่ของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมแล้วก็การแนะนำดีกว่านะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า The Devil เข้ามานะครับไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีสิงห์เนี่ยท่านว่าคุณเชื่อมั่นในความดีเอาไว้แต่ต้องระวังพลังงานไม่ดีพลังงานเก่าๆที่จะกลับมาหาคุณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเกิดใครเลิกราคนรักมันไปไม่ว่าจะเป็นการนอกใจหรือการผิดศีลหรือเขาจะเคยสัญญาคุณแล้วเขาทำไม่ได้ นะครับไพ่ใบนี้บอกว่าเขาอาจจะกลับมาหาคุณนะครับเพราะว่าเขาเจ็บเพราะเขาเสียใจ นะครับใครเลิกราคนรักกันไปไม่เกินสามเดือนถึงหนึ่งปีเขาจะกลับมาเพราะเขาก็อะไรครับเพราะเขาเข้าใจผิดเขาทำร้ายคุณไปเขาทำอะไรไปด้วยอารมณ์เขาจะไปหลงคนอื่น เลือกคนอื่นแต่พอเขาเจ็บปวดพอเขาใส่หน้ากากพอเขาเข้าใจแล้วถอดหน้ากากเนี่ย เขาจะเข้าใจหมายความว่าเขาจะกลับมาหาคุณอีกพลังงานไม่ดีพลังงานลบๆที่เขาเคยทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยจะกลับมาหาคุณในวันนี้จะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเป็นคนดีคนเดิมเนี่ยแต่ไม่รู้มันสายเกินไปหรือเปล่านั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่เดวิลก็บอกเลยว่าระวังเรื่องของความที่คุณมีเสน่ห์มากขึ้นในเดือนมกราคมแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าพอเรามีเสน่ห์มากขึ้นมีเงินมีทองมากขึ้นคนรักของคุณมักจะเหมือนกับกลับมาเห็นคุณค่าคุณเนี่ยในตอนที่คุณดีแล้วอะในตอนที่คุณมีความสุขแล้วอะไรประมาณนี้ นะครับในตอนที่เราจะตัดสินใจที่จะออกมาแล้วอย่างเงี้ย นะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Eight of Pentacles หรือไพ่แปดเหรียญ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเนี่ยท่านว่าในเดือนมกราคมเนี่ยความรักของคุณเหมือนกับไพ่แปดเหรียญครับขอตอบเลยว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับ เหน็ดเหนื่อยมาตั้งมากมายอ่ะแต่ตอนนี้เหมือนกับคุณรู้สึกว่าแปดเหรียญอ่ะเราทำอะไรไปลงไปหมดแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแปดเหรียญใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเนี่ยท่านว่าในเดือนมกราคมเนี่ยเป็นเดือนแห่งการที่ผมอยากจะบอกคุณว่าคุณทำดีที่สุดแล้วนะ คุณทำดีมาตลอดนะเพื่อความรักขอให้คุณทำดีต่อไปขอคุณจงมั่นใจจงเชื่อมั่นต่อไปนะครับทุ่มเทความรักต่อไป นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่คุณเนี่ยมีคุณค่าตัวคุณเองอยู่แล้วไม่ต้องไปวิ่งตามเขาหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเอง เพราะฉะนั้นแปดเหรียญหมายความว่าขอทำนายได้ว่าคุณจะเจอความรักที่มั่นคงจะเจอความรักที่ดีขึ้นจะเจอความรักที่เหมือนกับเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาแบกเราเข้ามาเหมือนกับมีความสุขไปด้วยกันช่วยเหลือเจือจัวกันช่วยเหลือจุนเจือกันนะครับไม่ใช่ว่ารักแต่ภายนอกกลับมาเพราะผลประโยชน์ หมดผลประโยชน์มีคนอื่นที่ดีกว่าก็ไปอย่างเงี้ย แล้วลืมแล้วหรอที่เราเคยสัญญาลืมแล้วหรอที่เราเคยรักกันลืมแล้วหรอสิ่งดีๆที่เราเคยร่วมทางร่วมสุขร่วมสุขกันมา นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับไพ่ตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่แนะนำ Eight of Swords หรือไพ่แปดดาบ ไพ่ใบนี้บอกชาวสิงห์ในท่านว่าตอนที่คุณเสียใจเนี่ยคนรักของคุณเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับอยู่ได้ตามปกติ นะครับวันที่คุณมีน้ำตาวันที่คุณเสียใจเขาไปอยู่กับใครนะครับเขาไปหลงคนอื่น แต่พอวันที่คุณอยู่ได้วันที่คุณรู้สึกเข้มแข็งวันที่คุณอยู่ได้ปกติแล้วเนี่ยเขากลับกลายเป็นไพ่แปดดาบครับ คือไพ่แนะนำว่าคนรักของคุณเนี่ยมักจะกลับมาเป็นคนดีนะที่สุดท้ายอ่ะเขายังแอบมองแอบส่งคุณอยู่นะคุณอาจจะมองว่าเขาไม่เห็นคุณเขาไม่ส่งคุณหรอกเขาไม่กลับมาหรอกแต่ไพ่แปดดาบขอทำนายเลยว่าเขายังแอบมองแอบส่งคุณอยู่ในวันที่คุณตัดสินใจที่จะลืมเขาแล้วตัดสินใจที่จะอยู่ได้และตัดสินใจที่จะออกมาแล้ว นะครับ พอคุณปลดบล็อกพอคุณได้ติดต่อพอคุณเห็นช่องทางติดต่อผมขอตอบเลยว่าเขาจะติดต่อคุณกลับมาในวันที่เขาเจ็บในวันที่เขาไม่มีใคร เขาจะกลับมานึกถึงคุณเพราะเขาอาจจะเหมือนกับมองว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ ชาวราศียังอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนยังรักเขายังแคร์เขายังไว้อะไรกับเขาอยู่เลย เพราะฉะนั้นไพ่แปดดาบขอทำนายเลยว่าแนะนำเลยใครเจ็บปวดเสียใจพยายามฮิวตัวเองให้เข้มแข็งพยายามไปต่อให้เรื่องความรัก move on ให้ได้ในเดือนมกราคม เพราะวันที่คุณ move on ได้วันที่คุณอยู่ได้แล้วเนี่ยคนรักของคุณมักจะกลับมาเป็นคนดีในที่สุดท้ายนะครับ ตอบแบบนี้เลย ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีในเดือนมกราคมว่า The Moon นะครับทำนายว่าความรักของชาวราศีในท่านเนี่ยคนรักคุณมักจะกลับมากอดคุณเห็นไหมครับในวันที่เหมือนกับพระจันทร์มันขึ้นมาแล้วอะ ในวันที่เราหายเจ็บในวันที่เราหายเสียใจเนี่ยเขาจะกลับมากอดคุณจะกลับมาขอโทษคุณจะกลับมาเข้าใจคุณเพราะฉะนั้นคนรักของคุณไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามหรือเลิกกันไปนานแค่ไหนก็ตามขอตอบว่าเขารู้สึกนะเขาเสียใจนะเขาจะเจ็บปวดเหมือนกับที่เขาทำไปกับคุณนะแต่มันอาจจะช้าหรือเร็ว นะครับเท่านั้นเองแต่สิ่งนี้ที่เขาจำได้ก็คือเหมือนกับเขารู้แน่นอนว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุดแต่วันนี้คุณอาจจะอยู่ได้แล้วอะ เขาอาจจะกลับมารักคุณกลับมาเห็นคุณค่าคุณ เป็นคนดี นาทีสุดท้ายนั่นเอง นะครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีสิงห์ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาว่า Ten of Wands นะครับสิบไม้เท้าทำนายชะตาของชาวสิงห์ในท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับเหนื่อยหรือเบื่อหรือเหมือนกับมองว่าคุณเนี่ยไม่ดีทำอะไรไปก็เป็นปัญหา นะครับเขาคิดแบบนี้เลยแต่เห็นไหมครับผมว่าเขารู้นะว่าคุณเนี่ยถือกระเป๋าทำทุกอย่างหิ้วของมาให้เขากินน่ะ หมายความว่าเขารู้ว่าชาวสิงห์หลายๆท่านเนี่ยทำอะไรเพื่อเขามากแค่ไหนพยายามทำเพื่อเขามากแค่ไหนต่อสู้เพื่อเขาอดทนกับเขารอคอยเขาเนี่ยมานานแค่ไหน นะครับและไพ่ใบต่อมานะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Ten of Pentacles หรือไพ่สิบเหรียญ ทำนายเลยว่าคนรักที่มีปัญหากันไปหรือคนรักของชาวสิงห์หลายท่านเนี่ยที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ตามนะครับหรือโสดอยู่ก็ตามขอตอบว่าเขาจะกลับมารักคุณเพราะสิ่งดีๆคุณทำเอาไว้เห็นไหมครับเพราะความเข้าใจอ่ะเพราะสิ่งทุกอย่างที่คุณทำลงไปสิบไม้เท้ากับสิบเหรียญน่ะทั้งหมดทั้งมวลคือการพยายามความเข้าใจความรักคุณค่าที่คุณทำดีมาตลอดเพื่อคนที่คุณรักนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอตอบนะกันว่า คนรักของคุณเขายังรักคุณอยู่เขายังเห็นคุณค่าแต่เขามั่นใจมากเลยว่าคุณจะไม่ไปไหนกับเขาอะคุณจะเจ็บปวดและเสียใจร้องไห้อยู่แบบนี้จะรอเขาอยู่แบบนี้แหละ นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Five of Pentacles หรือไพ่ห้าเหรียญ ขอทำนายว่าคนรักของชาวสิงห์ในท่านเนี่ยเขายังคงตามหาคุณอยู่นะแต่เขาอาจจะเหมือนกับแอบมองแอบส่งอยู่ว่าจะกลับมาหาคุณดีหรือเปล่าอยากจะกลับมาหาคุณนะแต่ไม่กล้ากลับเขาอยากกลับมาแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ห้าเหรียญหมายความว่าเขาจะมีคนอื่นอยู่อาจจะมีความสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับเขาเลยเหมือนกับยังหลงทางยังหลงผิดยังหลงคนอื่นอยู่ แต่เห็นไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่เหลือใครเนี่ยเขาจะเห็นว่าเนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงเนี้ยบ้านของชาวราศีหลายท่านเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ขอตอบว่าชาวราศีหลายท่านผมขอตอบว่าเขาคิดว่าเขาจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้อะนะครับเขาคิดแบบนั้น ไพ่ใบต่อมานะครับใบสุดท้าย ขึ้นมาว่า Eight of Cups หรือไพ่หนึ่งถ้วย ทำนายว่าคนรักของชาวราศีหลายท่านเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าเขารู้นะว่าคุณเนี่ยพยายามเสียใจแค่ไหน คุณคือความสุขคุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขามากแค่ไหนคุณรักเขามากแค่ไหนอะ ได้เห็นไหมครับว่าที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขารู้นะว่าคุณเจ็บปวดเสียใจกับเขามากแค่ไหน แต่เห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเสียใจเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจ็บปวดเขาจะกลับมารักษามัน เพราะฉะนั้นขอตอบว่าคนรักของชาวสิงห์ในท่านเนี่ยมักจะกลับมาเป็นคนดีในนาทีสุดท้ายนะครับส่วนสำหรับคนโสดเนี่ยขอตอบว่าหรือคันจะ move on เนี่ยขอตอบว่าคุณจะเจอความรักที่ดีๆเข้ามานะครับ การเริ่มต้นใหม่ คนที่เข้ามาคุยกันแบบผู้ใหญ่การพบเจอความรักจากการเดินทางการท่องเที่ยวทางออนไลน์ทางโซเชียลหรือการงานหรือการติดต่อหรือเพื่อนแนะนำก็ได้หรือใครก็ได้แต่มันเป็นความรักในปีนี้หรือเดือนมกราคมที่บอกชาวสิงห์ในท่านว่าหนึ่งถ้วยกับสิบเหรียญครับ มันเป็นเดือนนะครับหรือเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่เป็นปีแห่งการเริ่มต้นความรักมีการมีความสุขนะครับที่เหมือนกับหายเหนื่อยแล้ว ออกมาจากความเหนื่อยแล้วออกมาจากการพยายามออกมาจากความเจ็บปวดแล้วออกมาจากความที่มีน้ำตาแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวสิงห์ท่านในเดือนมกราคมว่า Follow the White Rabbit ไพ่ใบนี้บอกชาวสิงห์ท่านว่าในเดือนมกราคมเนี่ยแนะนำว่าให้เราทำในสิ่งที่ควรน่ะเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีๆเอาไว้พยายามไปสิ่งที่ถูกต้องตอนนี้คุณควรมีความสุข นะครับคุณควรเดินหน้าต่อคุณควรอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข นะครับแค่นั้นก็พอแล้ว แล้วปล่อยให้เวลามันทำหน้าที่ของมันแต่เชื่อมั่นในสิ่งดีๆไว้เถอะเชื่อมั่นในความรักดีๆที่คุณทำเอาไว้เถอะ นะครับนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ